สวัสดีค่ะทุกคน พบกับปรางในช่อง ปรางไปคนเดียวสำหรับคลิปนี้นะคะ เริ่มต้นการเดินทางที่สถานี BTS หมอชิต เดี๋ยววันนี้ปรางจะเดินทางไปที่รถไฟฟ้า BTS Bangna นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ปรางจะพาทุกคนเดินทางไปพักที่โรงแรม aVANA ใกล้กับ BTS Bangna ใกล้กับไบเทค ใกล้กับบางกระเจ้า ตรงข้ามเซ็นทรัล Bangna รีวิวห้องพักใหญ่สุดอาหารและก็บริการให้ทุกคนได้รู้จักกันก่อนที่จะส่งมอบประสบการณ์และส่วนลดน่ารักน่ารักให้กับผู้ติดตามกันต่อไปนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าค่าโดยสารณวันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ กับรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวสายสุขุมวิท ค่ะ ไว เริ่มเดินทางตั้งแต่สถานีหมอชิตไปถึงที่สถานี Bangna นี่สถานี Bangna อยู่นู่นเลยนั่งกันยาวๆเลยนะคะ เราต้องหาที่นั่งให้ได้ น่าจะประมาณ 62 บาท สถานี Bangna ค่ะ
Bangna 62 บาทค่ะ
Bangna 62 บาท จริงๆแล้วอ่ะมันก็จะมี บัตรเดินทางแบบ one day trip นะ กี่เที่ยวก็ได้สำหรับรถไฟฟ้าสายสีเขียวในราคา one day นะ 150 บาท ถ้าแบบมีธุระที่จะต้องแบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงคือคุ้มมากๆแนะนำนะไปเดี๋ยวเราจะไปสแกนแล้วก็เข้าไปแล้วนะคะ
สำหรับการเดินทางไป Bangna แบบไม่ต้องขับรถไม่ต้องฝากรถนั่งเฉยๆชิลๆพุ่งตรงแบบรวดเดียวถึงแนะนำให้บริการรถไฟฟ้าสายสุขุมวิทสีเขียวซึ่งสามารถเช็คอัตราค่าโดยสารแบบเที่ยวเดียวได้ที่ www.bts.go.th ซึ่งปัจจุบันมีอัตราค่าเดินทางตั้งแต่ 15 บาทไปจนถึง 62 บาทค่ะ
ใกล้ถึงแหละ อีกสถานีเดียว กระเป๋ามานอนแบกกระเป๋ามานอน สถานี Bangna แล้วทุกคน ฉันเตรียมตัวแล้วก็เตรียมพร้อมกับเรื่องนี้มานานมากๆแล้ว <laughs> BTS ที่เรานั่งมาเมื่อกี้ไปแล้ว มา
เดินทางแบบไม่ต้องกลัวหลงแม้จะมาจากต่างจังหวัดนั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานี Bangna สำหรับโปรแกรมการเดินทางที่ปรางได้ทำการจัดสรรให้ตัวเองได้เที่ยวก่อนแล้วค่อยไปพักทีหลัง
รับเชิญให้ไปแบบ รีวิวห้องพัก รู้สึก ดีใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ห้องพักนี้ก็ยังแบบว่า
เริ่มต้นจากทางออกหนึ่งเดินสกายวอล์กไปเดินเล่นและทานอาหารที่ไบเทค Bangna
ให้โอกาสสำหรับ FC ของปาง
เวลา 13 นาฬิกามายังจุดจอดรับส่งผู้โดยสารของโรงแรมเอวาน่า
ก็จะได้มาพัก เหมือนกันนะคะเดี๋ยวปาง นะแล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวแถวๆนี้แหละ
เช็คอินเข้าที่พักสำรวจห้องพักบริการแล้วก็ทานอาหารในวันรุ่งขึ้นไปทานอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่เช็คเอาท์แล้วออกไปนั่งเรือเล่นที่ท่าบางน้ำผึ้งกันนะคะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไป เพราะว่าเช็คอินตอนประมาณบ่าย 2ใช่ไหมเราก็ยังพอมีเวลาว่าตอนนี้ประมาณสัก 10 โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ เดี๋ยวเราจะพาเดินเที่ยวก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราจะไปเที่ยวบางกระเจ้าอ่ะเราจะต้องออกทางออก2นะคะ ทางก็คือทางที่จะไปวัด Bangna ในนั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดนั่งวินมอเตอร์ไซค์ก็คือเสีย20 บาท แต่ถ้าเกิดศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะจะมีรถ2แถวสีส้มสีแดงอ่ะในราคา10 บาทนะคะ และถ้าเกิดใครอ่ะที่อยากจะไปที่ไบเทค Bangna เนี่ย ก็สามารถเดินที่สกายวอล์กไปที่สถานีอุดมสุขก็ได้นะ ว่าง่ายๆก็คือเราไปรอรถ ทางออก3และถ้าจะไป บางกระเจ้าใช้ทางออก2ทางออก1เดินทางไปที่ศูนย์นิทรรศการประชุมไบเทคนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเดินไปแล้วนะคะ โดยที่นี่ก็คือตั๋วโดยสารปางอ่ะเดินทางมาจากสถานีหมอชิดนะเดินทางมาถึงสถานี Bangna ใช้เวลาประมาณ40นาทีแล้วก็ลงที่สถานี Bangna เสร็จปุ๊บโดยที่เราไม่ต้องไปสวิตช์หรือว่าเปลี่ยนขบวนไหนนะคะก็ลงสถานี Bangna ได้เลยอันนี้เสียบก็เราต้องคืนบัตร ไปค่ะแล้วหลังจากออกมาใช้ทางออก1และทางออก2นะคะเดินออกมาเรื่อยๆเดินเสียบบัตรแล้วเดินตรงออกมาเลย ถ้าเราจะเดินทางไปที่วัด บางน้ำผึ้งหรือว่าบางกระเจ้านะทุกคนก็คือเราจะต้องออกทางออก2ตรงนี้ พอตรงนั้นแล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์เพียง20 บาทตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเช็คอินใช่ไหมเราก็เลยแบบ เดินก่อนเดินอยู่ใต้รถไฟฟ้า BTS นะคะตรงวัด Bangna เนี่ยก็จะสามารถขึ้นรถสองแถวได้เพื่อไปวัดบางน้ำผึ้งแต่มีเฉพาะ วันหยุดนะคะ support สำหรับ นักเดินทางท่องเที่ยวนั่นเอง
ตรงข้ามวัด Bangna ในพระอารามหลวงก็คือไบเทคบุรี ชื่อใหม่ของไบเทค Bangna ศูนย์นิทรรศการและการประชุมบนพื้นที่กว่า 400,000 ตารางเมตร แบบ Mixed Use Space โครงการที่ผสมผสานอำนวยความสะดวกครอบคลุมทุกรูปแบบธุรกิจหลากหลาย ทั้งการประชุม การท่องเที่ยว การบริการสถานบันเทิง ซึ่งสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและตารางนิทรรศการต่างๆ ได้ในเพจไบเทคบุรีค่ะ
กว้างมากค่ะแม่คะ สมมติว่าวันแรกเนี่ยเรามาเที่ยวไบเทคเนาะเสร็จแล้วเราก็ไปพักที่โรงแรมเสร็จแล้วเราก็ตอนเช้าก็ให้โรงแรมอะ มาส่งตรงสถานีรถไฟแล้วเราก็นั่งรถต่อไปบางกระเจ้านี่สะดวกมากๆเลยนะคะ อันนี้คืองานที่เกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์ เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ เครื่องปรินเตอร์หรือว่าการพิมพ์ทุกๆอย่างเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่านะคะไปที่ชั้น 3ตัดภาพไปกินข้าวที่ไบเทคแล้วกันนะคะ ชั้น 3จ้ะ กินอะไรดีนะ เดี๋ยวเราเอามุมวัดดีกว่าฟุ๊บ ดูแล้วพริกก็น่าจะเผ็ดมาก ตรงนี้เปิด7 โมงเช้า ปิดกี่โมงอะคะพี่ ถ้ามีงานปิดทุ่มหนึ่งนะคะ ราคาแบบปกติราคาแบบราคาห้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ60 70 80 100 120 200ยาวไปเลย แล้วแต่ว่าเราจะรับบริการแบบไหนนะคะ อันนี้ปังซื้อในโปรชากับ ขนมปังในช่วงก่อนเที่ยงในราคา 39 บาท
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:30 น.ปรางอยู่ที่ศูนย์อาหารชั้น 3 เดินสนุกสนุกชมนิทรรศการ พอหิวปุ๊บก็มานั่งชมวิวริมหน้าต่างดูรถไฟฟ้า BTS ขบวนที่นั่งวิ่งผ่านไปค่ะ อย่างชิลเลย สำหรับมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ 60 บาท ชาเย็นขนมปัง 39 บาท และน้ำเปล่า 1 ขวด รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 114 บาทค่ะ
เดินลงมาจากรถไฟฟ้า BTS
หลังจากที่ไปเที่ยวไปเดินเล่นหรือต้องการเดินทางไปที่โรงแรม aVANA แบบไม่ต้องเสียค่าเดินทาง สามารถจองรถกับทางโรงแรมทั้งไปกลับล่วงหน้าอย่างน้อย 1-3 วัน โดยมีรอบรับส่งจำนวน 4 รอบตั้งแต่ 8 นาฬิกา 9 นาฬิกา 13 นาฬิกา และ 16 นาฬิกา ใส่ชื่อผู้ติดต่อ เบอร์โทร จำนวนผู้นั่ง และเลขห้องพัก อย่าลืมกด Submit เพื่อยืนยันการจองด้วยนะคะ
ตอนนี้เราก็มา
ซึ่งจุดจอดที่นัดรับของบางในวันนั้นก็คือ BTS Bangna ทางออก 3 ตรงปั๊มบางจากค่ะ
คนเดียวเหรอ อ๋อ ไปไป คนถ้าเกิดมากันหลายคนก็หรือไม่มีกระเป๋าก็ยังขึ้นได้นะคะ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงแรมครับ
ครับ
โอเคไปกันครับ
บายครับ
จะพาลัดเข้าตรง สนามยิงปืนนะของราชนา
ราชนาวี Bangna
โรงแรมจะเข้าได้ประมาณ 3 ซอย 1 ซอย 12/1 2 ซอย 12 3 คือซอยลาซาน 29 ครับผม ที่ Bangna ตราดที่จริงเข้าสะดวกกว่านะครับ Bangna ตราดซอย 12/1
12/1เรือมีเรือ
ถึงที่หมายครับ
ไปครับไป
มีคนรับมีคนต้อนรับ นี่มีแค่นี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ไป
จะได้
อุ๊ยตายแล้วโรงแรมใหญ่ด้วยคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ นั่งมาแบบชิลๆเลยทีเดียว เช็คอินค่ะ ตั้งยื่นบัตรประชาชนขอบคุณค่ะไหม
ทะเบียนแค่ชื่อเบอร์โทรลายเซ็นนะคะ
โอเคค่ะลายเซ็นค่ะ
อยู่ชั้น 9 นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าอยู่ถึงพรุ่งนี้ก็มีอาหารเช้านะคะ อยู่ชั้น 3 เริ่ม6โมงถึง 10โมง
905นะคะ
ในส่วนของห้องอาหารจะอยู่ชั้น3นะครับผมจุดนี้นะครับ
ห้องอาหารอยู่ชั้น 3ค่ะ
ตั้งแต่ชั้น4ถึงชั้น20นะครับผมชั้น21เป็นห้องประชุมนะครับ
อ๋อ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ จึง
เป็นห้องสูตรนะครับเมื่อกี้
ห้องสูตร
การ์ดห้องพักจะอยู่ที่จุดนี้นะครับผมถ้าดึงออกไฟจะดับนะครับผมเวลาออกจากห้องนำการ์ดออกด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ติดต่อเคาน์เตอร์ฟรอนต์กดที่โทรศัพท์เบอร์2ที่โทรศัพท์ภายในได้เลยนะครับผม
ครับ
จากด้านในกดเบอร์5นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ห้อง 905 แล้วนะคะเฮ้ยทุกคนเป็นห้องที่ดีมากๆเลย
และตอนนี้ปรางก็มาอยู่ในห้องพักแล้วนะคะ ขั้นตอนการเช็คอินแบบง่ายๆก็คือยื่นบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตกรอกข้อมูลผู้เข้าพัก เมื่อมาถึงห้องแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือต้องเช็คห้องพักภายใน 30 นาที
ตรงนี้ก็คือเป็นที่วาง ตรงนี้จะวาง
หากมีสิ่งของเสียหายหรือน่าสงสัยไม่ปลอดภัย
มาอยู่หลายๆวัน
รวมทั้งความสะอาดต้องแจ้งให้กับทางโรงแรมทราบโดยทันที
ตู้เย็น
จะได้ไม่โดนค่าปรับในภายหลังนะคะ
มีน้ำให้ 2 ขวด ปัง ชึงชึงแก้วน้ำ ปัง อุ้ย ซิงค์ ปัง ทุกคน นี่ มีเครื่องซักผ้า ปัง โอ้โห ปัง ฉันอยู่กี่วันให้ฉันอยู่กี่วัน ว้าว โอ้ เตียงแน่นดีมากตัง มีตู้ทรงตู้เซฟ ใหญ่มาก โอ้โห เปิดไฟมาก ห้องนี้พักได้กี่คนน่ะ เอาไว้อาบน้ำเอาไว้อาบน้ำมีบนล่างจิ๊บจิ๊บตรงนี้ปกติจะเป็นอย่างนี้ ห้องนี้พักได้2 คนนะก็จะมีเจลอาบน้ำจะมีแชมพูให้2 อันแก้ว2 ใบนะมีหมวกคลุมผมและยังมีแปรงสีฟันยาสีฟันแบบน่ารักน่ารักมากโอ้โหเกินไปจริงๆ aVANA Hotel นะคะ และห้องสุขา ห้องนี้ดีจังเลยห้องนี้ดีจังเลย เราได้ตั้งน้องหมาดำของเราไว้เรียบร้อยแล้วนะคะห้องนี้เป็นของเรา1 วัน 1 คืนเดี๋ยวเราก็จะไปสำรวจสถานที่นะคะเหมือนเราจะเห็นแวบๆว่าที่นี่มีการโคกับอะไรนะบัตรส่วนลดด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะแอบไปดูกันที่ฟอนต์เนาะ ดึงการ์ดออกไปด้วย เดี๋ยวไฟในห้องนี้ก็จะดับหมด นะจ๊ะ นี่แหละก็คืออารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดสมมติเราดึงการ์ดออกจากห้องนะคะ ไปทุกคนไปทุกคน เมื่อกี้เราเก็บการ์ดแล้วนะ ไม่ค่ะนี่คือเป็นบันไดหนีไฟข้างนอกนะคะ กดอย่างนี้นะคะถ้าเปิดได้ก็ถือว่าโอเค ปลอดภัยนะคะแล้วดูจากสภาพอาคารไม่มีรอยร้าวอะไรนะคะ แล้วก็ ปิดให้สนิทอย่าให้ใครเข้ามาได้ เราจะต้องรู้ว่า ทางหนีไฟอยู่ตรงไหนบ้างนะคะซึ่งอันนี้เราเห็นแล้วตรงหน้าลิฟต์ก็จะมีทางหนีไฟ ชั้นที่ 11 จะเป็นห้องประชุมใหญ่แล้วก็ห้องแกรนนะคะแล้วก็ชั้น 3 ก็จะเป็นร้านอาหารสระว่ายน้ำแล้วก็มีห้องประชุมด้วยชั้น 1 เนี่ยก็จะเป็นล็อบบี้แผนกต้อนรับร้านกาแฟสปาแล้วก็ห้องรับรองนะคะทุกคน สูงมาก
โรงแรม aVANA Hotel หรือว่าโรงแรม aVANA กรุงเทพโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ตั้งอยู่ในซอย Bangna ตราด 12/1 แขวง Bangna ใต้ เขต Bangna กรุงเทพห่างจากทางคู่ขนาน Bangna ตราดประมาณ 400 เมตร ถ้าอยากไปปากซอยมีบริการรถกอล์ฟนะคะ ความสูงโรงแรมอยู่ที่ 21 ชั้น จำนวนห้องพัก 633 ห้อง ดีลักซ์ 30 ตารางเมตร จูเนียร์สูท 60 ตารางเมตร และห้องสูทแบบที่ปางพัก 65 ตารางเมตรค่ะ
ตรงนี้เป็น Coffee Bar ตรงนี้นะคะราคาไม่สูงด้วยไม่มีชาร์จด้วยเปิด 7 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะราคาเริ่มต้นที่ 60 บาทถึง 70 บาท แน่นทุกอันแน่นทุกตรงขอเกาะ Wi-Fi ก่อนนะคะ เขาดูแลอย่างดี
ที่ชั้น 1 คงต้องบอกว่าประทับใจเสียงแชนเดเลีย
เนี่ยถ้าเข้ามาได้ยินเสียง
แผนกต้อนรับโทรศัพท์ภายในให้กด
เขาดูแลตลอด 24 ชั่วโมง
2 ล็อบบี้ ร้านกาแฟตู้ ATM ส่วนลดพิเศษสำหรับผู้เข้าพัก
ขอบคุณค่ะ
และห้องสปาที่ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง กลิ่นหอมเอย บรรยากาศเอย น่าใช้บริการเชียวค่ะ
ชั้น 3 นะก็จะเป็นห้องอาหารสระว่ายน้ำแล้วก็ห้องประชุมนะคะ ที่นี่สามารถมา เช่าห้องประชุมได้นะคะ
และสิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้าพักสามารถว่ายน้ำที่สระชั้น 3 ของโรงแรมได้ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ไปจนถึง 21:30 น.ซึ่งข้อควรปฏิบัติก็คือเด็กๆไม่ควรเล่นน้ำลำพังก่อนลงและขึ้นให้ล้างตัว และแนะนำให้สวมชุดว่ายน้ำกันด้วยนะคะ
อุ้ยฉันได้จับก็ดีแล้ว ถ่ายรูปก่อน เราก็ จะเดินต่อไปนะคะวันนี้เรามาดูลาดเลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า เราอาจจะแบบมาทานอาหารตอนเย็นอะไรอย่างนี้ไม่ต้องจองไว้ก่อนนะคะว่าเมนูอาหารราคาประมาณเท่าไหร่ก็คือ เป็นอาหารที่อยู่ในโรงแรมแต่ว่าราคาไม่สูงนะคือถือว่าราคาเป็นปกติ ราคาแบบปกติมากๆและวันนี้เราก็จะทาน เดี๋ยวไปดูก่อนตอนเย็น <laughs> เดี๋ยวจะบอก ห้องอาหารมานานะคะเอาละ เราก็อยากจะลองไปชั้น บนสุด ไปค่ะ ด้วยลิฟต์แก้ว มาแล้ว ชั้นที่12ค่ะ13อุ้ยตาย14 15 16 17 18 19 20และ21ค่ะ เก่งมากประพานี <laughs> ลงมาค่ะ จริงๆการกดลิฟต์เล่นแบบนี้มันไม่ดีนะคะทุกคน เราไปชั้น9กัน
และแน่นอนที่ปรางมารีวิวที่พักละเอียดยิบกันขนาดนี้ก็เพื่อมาแจกโค้ดส่วนลดให้กับผู้ติดตามที่น่ารักของช่องปรางค์ไปคนเดียวทุกท่าน โรงแรม aVANA มอบส่วนลดห้องพักดีลักซ์ขนาด 30 ตารางเมตร จากราคาปกติ 1,600 บาท เหลือเพียง 900 บาทค่ะ พักได้ 2 คน โดยแคปรูปนำส่วนลดใต้คลิป จองผ่าน ไลน์ Official @avana ได้ทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่พร้อมอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์โดยจองผ่านโค้ดปรางได้สูงสุดไม่เกิน 3 ห้องต่อวันเชียวนะคะ
เวลานี้ก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะไปหาอะไรกินแล้วที่รีสอร์ทของโรงแรมนั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือมานั่งอยู่ร้านอาหารนะคะ อยู่ริมกับสระว่ายน้ำเลย อยู่ที่ชั้น 3 ก็ดูเมนูมาแล้วด้วย ก็ว่าจะเป็นผัดไทยกุ้งแม่น้ำ aVANA นะคะ มีทุกอย่างเลยนะ มีทั้งเมนูแกง มีทั้งเมนูทะเล เมนูผัดและไข่ เริ่มต้นที่ประมาณ 80 บาทนะคะ แล้วก็มีต้มยำกุ้งด้วย น่ากินมาก ต้มยำกุ้งอะส้มตำด้วยนะ ปีกไก่ทอด คอหมูย่าง เกินน้ำลาย หรือว่าเป็นอาหารจานเดียวราคาก็เริ่มต้นที่สักประมาณ 100 เนี่ย ฝนตกนะ สดอ่ะ มาแล้ว อุดแต่แล้ว ตกใจหมดเลย <gasps> มาแล้วทุกคน เทลงไปเลย ฟิน บีบมะนาวลงไป อุ้ยพริกสักนิดนึง เพื่อความแซ่บ ความแซ่บความนัว อุ้ยมากรุนๆ มากรุนๆ ก็จะต้องตัก เนื้อขึ้นมาอย่างนี้ด้วย มีเต้าหู้ มีกุ้งแห้ง แล้วก็ มีกุ้งสดเป็นกุ้งแม่น้ำนะ กุ้งอร่อยที่สุดที่หัวนะ
เหือนอะ
เดี๋ยวมาหาอะไรตื่นเต้นตรงนี้นะคะ มีขนมอะไรมั่งนะ จะทดสอบใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องนะคะ มานั่งรอสินค้าที่สั่งผ่านแอปพลิเคชันนั่นเอง สั่งของกินของใช้ เพราะวันนี้แทบไม่ได้เอาอะไรมาเลย แน่นหนากาแฟนะคะ มาแช่ตู้เย็น เพราะว่าเรามีตู้เย็น ตู้เย็น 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 สำหรับตอนนี้ก็คือ จะต้อง อยู่ชิวๆ ดูข่าวภาคค่ำ แล้วก็เปิดปักกะตู รู้ไหมว่าเราเห็นอะไรทุกคน เราเห็นนู่น ใช่สมุทรปราการหรือเปล่า หอชมเมืองสมุทรปราการ และตรงนู้นก็คือไบเทค Bangna
ก็ได้เวลาที่เราจะพักผ่อน แล้วก็ล้างหน้าล้างตาแล้วเดี๋ยวเราจะไปซักผ้าแล้วก็จะอาบน้ำนะคะ เวลา 20:30 น.เลือกที่จะพักผ่อนหรือว่าเลือกที่จะออกไปเที่ยวก็ได้นะคะ เพราะโรงแรมเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สถานที่ใกล้เคียงโรงแรม aVANA ก็มีเยอะเลยค่ะ ใกล้ไบเทคเพียง 1.5 กิโลเมตร ใกล้ BTS Bangna 2 กิโลเมตร ใกล้เซ็นทรัล Bangna 2 กิโลเมตร อยู่ฝั่งตรงข้าม อุดมสุขวอล์ก 5 กิโลเมตร พาราไดซ์พาร์ค 7.5 กิโลเมตร ซีคอนศรีนครินทร์ 9 กิโลเมตร และเมกา Bangna เพียง 11 กิโลเมตรค่ะ ในระหว่างหลับขอเพิ่มเติมห้องฟิตเนสตรงตึกจอยแกรนด์พาร์ค เครื่องเล่นเยอะเป็นระบบสมาชิกสำหรับบุคคลภายนอก ซึ่งถ้าเป็นผู้เข้าพักกับโรงแรมสามารถใช้บริการได้ฟรี ปรางชอบตรงที่ล็อกเกอร์สวยๆ ห้องอาบน้ำและผ้าขนหนูให้บริการ
หลับมาแบบหน้ายับมากเลยทุกคนดูสิ ยับเลยอ่ะ เย็นฉ่ำมาก พอแอร์เย็นฉ่ำแสบคอ เดี๋ยวเราจะไปดูลายอาหารกันนะคะ นอนจริงจังเห็นไหม สภาพคืนเหมือนผ่านสงครามมา ง่วง ประพานี้ค่ะ
905 นะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะรายอาหารจะเป็นยังไง
เช้าวันที่ 2 มาอยู่ในห้องอาหารชั้นที่ 3 บุฟเฟ่อาหารเช้าที่มีตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึง 10 นาฬิกา ตัวอย่างอาหารในวันนี้เริ่มจากข้าวสวยข้าวผัด
ข้าว ข้าว
ผัดหมี่โซบะ ผัดผักรวมไก่ผัดขิง
ผักด้วย
แกงไก่ใส่มะเขือ แกงจืดไข่ดาว
กรุ่นๆเลย
แฮม ไส้กรอก และยังไม่หมดนะคะ
นี่น่า
ยังมีข้าวต้มปลา บาน้ำ ขนมนม
โซน
เนย และแยม อ๋อ ยังมีผลไม้แล้วก็ลายสลัดด้วยนะคะ
จะกินหมดได้ยังไง
ตักแต่พอดี เน้นพออยู่ท้องค่ะ
ได้มาแล้วได้ครบแล้วเอาล่ะทุกคนก็อันนี้ก็คือตัวอย่างอาหารเช้าไลน์บุฟเฟ่ของที่ aVANA Hotel นะคะก็จะมี อาหารเชิงอาหารไทยแล้วก็ breakfast ตอนเช้ามีสลัดมีผลไม้แล้วก็มีข้าวต้มนะคะจริงๆก็จะมีขนมปังด้วยแหละแต่ว่า <laughs> โอ๊ยไม่ไหวแล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือแบบเป็นอาหารเช้าแบบเด็กๆนะทุกคน ประมาณนั้นเดี๋ยวเราก็ชิมแบบเบาๆ กินข้าวเช้ากันค่ะ morning กินเผ็ด อร่อยมาก กินเลอะเทอะมาก
ทานบุฟเฟ่ต์มื้อเช้าจบเหลือเช็คเอาท์ออกจากที่พักไม่เกิน 12 นาฬิกา และถ้าให้โรงแรมไปส่งอย่าลืมจองรถให้เรียบร้อย เผื่อเวลาไว้สักนิดเดี๋ยวลืมของ สุดท้ายปังขอสรุปค่าใช้จ่ายไม่รวมค่าที่พัก ค่าเดินทาง 124 บาท ค่าทานอาหารไบเทค 114 บาท ค่าผัดไทย aVANA และโซดา 235 บาท ของใช้อื่นๆ รวมทั้งนั่งเรือเล่นท้ายคลิป 160 บาท คลิปนี้ปังใช้จ่ายทั้งสิ้น 633 บาทค่ะ
เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า เอาละทุกคนมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะที่นี่ก็คือใกล้ทั้งไบเทคใกล้ทั้งบางกระเจ้าแล้วก็มีรถรับส่งสำหรับคนที่ไม่มีรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็เดินทางมาง่ายด้วยรถไฟฟ้า BTS สาย Bangna นะคะแล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะแชร์กันไปเลยค่ะเอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายใครชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และถ้าใครอยากจะให้ปางไปรีวิวที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกๆคนมากเลยถ้าเกิดไม่มีทุกๆคนปางก็คงไม่ได้มีโอกาสที่มาพักแล้วก็รีวิวแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับโรงแรมที่น่ารักน่ารักแบบนี้แบบ aVANA Hotel นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ <laughs> ไปค่ะ เอาบัตรไปคืนนะคะ
แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายในการเข้าพักโรงแรมก็คือการเช็คเอาท์นำคีย์การ์ดไปคืนที่ front หรือว่าแผนกต้อนรับด้านล่างชั้นหนึ่งซึ่งเวลาเช็คเอาท์ก็คือภายใน 12 นาฬิกาหรือว่าก่อนเที่ยง หลังจากนั้นพนักงานก็จะขึ้นไปตรวจห้องพัก หากผู้เข้าพักไม่ได้ทำความเสียหายใดๆ ก็สามารถออกจากโรงแรมและเดินทางกันต่อได้เลย
ไป เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชิวๆนะ
ก็รับจ้างทั่วไปแหละเหมือนมอไซค์วินแหละครับ
อ๋อ มอไซค์วินแต่อันนี้คือเรือวิน
ประมาณนั้น
แล้วนี่หนูต้องลงยังไงอะพี่
ถ้าลงเดินอ้อมมาฝั่งนี้
อุ้ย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  <laughs> จริงๆอุ้ย
ได้ไหม
เรียบร้อยนิดนึงนะคะทุกคน เอาล่ะทุกคน อันนี้นะคะ ชื่อพี่อะไร พี่แม็ก ถ้าอยากเที่ยวก็มาหาพี่แม็กที่ท่าเรือบางน้ำผึ้งได้นะคะ ไป go เย้ ไปนะคะ
ขออีกนิดนึงแล้วกันนะคะ โรงแรม aVANA กรุงเทพโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์คิดถึงจัดเลี้ยงคิดถึงเรานะคะ